ไม่ติด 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 ไม่ติด
อยากรู้กันไหมล่ะคะ ว่าทำไมใครๆถึงติดอกติดใจที่จะมาประมูลกับ JSSR AUCTION เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าร่วมประมูลกับเราได้ ทั้งการเดินทางมาที่หน้าลาน หรือเข้าร่วมประมูลออนไลน์ก็ง่ายมากๆเลย อย่างเมื่อปีที่ผ่านมา มีผู้ที่มาเข้าร่วมประมูลหน้าลานประมูลถึง 45% และมีผู้ที่ติดใจร่วมประมูลออนไลน์ร่วมประมูลถึง 55% เห็นมาถึงติดก็เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ใครๆก็ติดกัน เพราะในการประมูลแต่ละเดือนมีทั้งเครื่องจักรก่อสร้าง การเกษตร อุตสาหกรรมโรงงาน อะไหล่ เรือ เจ็ตสกี และอื่นๆอีกมากมาย
ชอบชอบอยากติดอยากติด ติดใจประมูลออนไลน์
โอกาสที่ใช่รอคุณอยู่